สวัสดีนะครับ ผมชูก้าสำหรับ อี พี นี้นะครับ ผมก็จะมาพูดถึงแนวคิดการสร้างรูหนอน ไม่ใช่หนอนชาเขียวนะครับ แต่มันคือรูหนอนที่เหมือนกับประตูมิติ ที่เราจะสามารถวาร์ปไปที่ไหนก็ได้ในห้วงจักรวาล เหมือนกับผมในตอนนี้นะครับ ที่อยากจะวาร์ปไปบอกเพื่อนๆว่า ฝากกดไลค์คลิปนี้คนละหนึ่งไลค์ด้วยนะครับ เราก็มาเข้าเรื่องกันเลยนะครับ ทฤษฎีการสร้างรูหนอนก็ได้มีมากมายนะครับ และนี่คือหนึ่งในแนวคิดการสร้างรูหนอน รูหนอนหรือเส้นทางลัดข้ามจักรวาล ที่เกิดขึ้นจากการบิดเบี้ยวพับตัวของปริภูมิและเวลา ตามทฤษฎีสัมพัทธภาพทั่วไปของไอน์สไตน์ หลายคนทราบกันดีว่าเป็นไปได้ยาก เพราะต้องใช้การผสมผสานระหว่างมวลและพลังงานชนิดพิเศษ เพื่อทำให้เกิดรูหนอนที่มีความเสถียรและไม่พังทลายเสียก่อน มันต้องย้ายวัตถุหรือส่งข้อมูลสู่ปลายทางได้สำเร็จ ถ้าหากรูหนอนไม่มีความเสถียร คนที่เข้าไปก็อาจจะเป็นอนุภาคผีได้เลย อันนี้ผมเติมเองนะครับ ล่าสุดทีมนักฟิสิกส์ดาราศาสตร์จากมหาวิทยาลัยแคลิฟอร์เนียของสหรัฐได้เสนอทฤษฎีเพื่อสร้างรูหนอนแบบที่มั่นคงและแข็งแรงกว่าปกติ ในบทความวิจัยเผยแผ่ทางคลังเอกสารวิชาการออนไลน์ โดยระบุว่าวิธีการดังกล่าวประกอบไปด้วย สาม ขั้นตอนด้วยกันโดยขั้นตอนที่หนึ่งนะครับ เราจะต้องไปหาหนอนชาเขียวมาก่อน ผมพูดเล่นนะครับทุกคน โดยขั้นตอนที่หนึ่งนะครับ เราต้องทำให้หลุมดำมีประจุไฟฟ้า โดยในทางทฤษฎี รูหนอนอาจจะเกิดขึ้นได้เองตามธรรมชาติ ถ้าเกิดมีการรบกวนรูหนอนเช่น มีผู้ส่งโฟตอนหรืออนุภาคของแสงเพียงหนึ่งอนุภาคเข้าไปภายใน สิ่งที่จะเกิดขึ้นตามมาคือ รูหนอนจะพังทลายลงด้วยความเร็วแสง มันจะทำให้ทางเข้าและทางออกปิดตายในช่วงพริบตา และจะทำให้การวาร์ปหรือการเคลื่อนที่ที่กำลังส่งข้อมูลไม่เป็นผลสำเร็จ แต่ปัญหานี้อาจแก้ได้ด้วยการใช้วัตถุที่มีมวลเป็นลบ ซึ่งมันจะทำให้ไม่เกิดการรบกวนโครงสร้างของรูหนอน แต่ในปัจจุบันนักวิทยาศาสตร์ยังคงค้นหาสสารที่มีมวลเป็นลบยังไม่พบ ทำให้ต้องคิดคำนวณหาทางอื่นที่เป็นไปได้จริงหรือมากกว่านั้นแทน สงสัยเราต้องติดต่อโทนี่สตาร์กนะครับ แต่ก็ยังมีวิธีหนึ่ง ซึ่งเป็นขั้นตอนแรกในการสร้างรูหนอน โดยที่ทำให้คนที่เข้าไปไม่กลายเป็นอนุภาคผี นั่นก็คือการทำให้หลุมดำคู่หนึ่งมีประจุไฟฟ้า ทีมผู้วิจัยระบุว่าตามปกตินั้นหลุมดำจะสามารถมีประจุไฟฟ้าในตัวเองได้อยู่แล้ว โดยหลุมดำประเภทนี้จะมีภาวะเอกฐานที่ยืดขยายและบิดเบี้ยวได้ ทำให้เกิดช่องทางการเชื่อมต่อกับหลุมดำอีกแห่งที่มีประจุไฟฟ้าขั้วตรงข้าม จนกลายเป็นประตูทางเข้าออกของรูหนอนที่ข้ามจักรวาลได้ในที่สุด เอิ่ม มีเพื่อนๆคนไหนอยากจะสนใจเข้าไปในรูหนอนไหมครับ เผื่อเราจะได้เจออะไรใหม่ๆ ที่การที่สองคือการผูกโบเสริมความแกร่งด้วยเส้นคอสมิก แต่อย่างไรก็ตามรูหนอนที่เกิดจากคู่หลุมดำซึ่งก็ต่างมีประจุไฟฟ้าขั้วตรงข้ามมาเชื่อมต่อกันก็ยังคงมีปัญหาเรื่องความไม่คงทนที่ไม่ถาวรเมื่อมีการส่งวัตถุหรือข้อมูลผ่านเข้าไปนั้นอุปสรรคอีกข้อหนึ่งก็คือหลุมดำทั้งสองอาจจะดึงดูดเข้าหากันเองถ้าหากหลุมดำทั้งสองที่ตั้งอยู่ไม่ห่างกันมากก็จะทำให้เกิดเหตุการณ์นี้ได้ซึ่งจะทำให้คู่หลุมดำทำการรวมตัวเข้าหากันและมันจะเป็นหลุมดำขนาดใหญ่ที่เป็นกลางทางไฟฟ้าแต่ไม่สามารถใช้ประโยชน์จากมันได้เพื่อให้แน่ใจว่ารูหนอนจะเปิดอยู่เป็นเวลานานพอจนเราสามารถส่งข้อมูลหรือย้ายวัตถุเข้าไปก่อนที่หลุมดำนั้นจะพังลงทีมผู้วิจัยได้เสนอให้ใช้เส้นคอสมิกเสริมความแข็งแกร่งให้กับรูหนอนนี้เพื่อนๆอาจจะถามว่าทำไมต้องเป็นเส้นคอสมิกใช่ไหมครับผมเองคิดว่าถ้ามันเป็นเส้นมาม่ามันอาจจะน้อยเกินไปแต่นักฟิสิกส์สันนิษฐานเอาไว้ว่าเส้นคอสมิกนั้นมีอยู่จริงในทางทฤษฎีโดยเป็นร่องรอยของข้อบกพร่องที่หลงเหลืออยู่หลังเกิดเหตุการณ์บิ๊กแบงคล้ายๆกับเพื่อนเราที่เข้าห้องน้ำและไม่ลาดโถส้วมเราก็จะรู้ได้ว่ามันคือการวางบอมครั้งใหญ่อันนี้ไม่น่าจะเกี่ยวนะครับเอาง่ายๆให้เพื่อนๆเห็นภาพมันคล้ายกับการเกิดรอยแตกในแผ่นน้ำแข็งเมื่อน้ำแข็งเย็นจัดและแข็งตัวนักวิทยาศาสตร์ได้คาดกันว่าเส้นคอสมิกนั้นมีความบางเฉียบไม่เกินขนาดของอนุภาคโปรตอนแต่ถ้ามันมีความยาวเพียงหนึ่งนิ้วมันก็จะมีน้ำหนักมากกว่าเขาเอเวอเรสต์ทั้งลูกเส้นคอสมิกนั้นสามารถทำให้เกิดแรงดึงมหาศาลหากเรานำมันสอดเข้าไปในรูหนอนระหว่างคู่หลุมดำเหมือนกับร้อยเส้นด้ายจากนั้นดึงที่ปลายทั้งสองข้างของเส้นคอสมิกให้ตึงจนแรงดึงเพิ่มขึ้นถึงระดับที่เป็นอนันต์ก็จะทำให้มีแรงต้านมากขึ้นและรูหนอนก็จะสามารถเปิดได้นานขึ้นและคู่ของหลุมดำก็จะไม่เกิดการรวมตัวกัน วิธีที่สามสั่นสะเทือนจนเกิดพลังงานลบหากต้องการให้รูหนอนมีความแข็งแรงยิ่งขึ้นทีมผู้วิจัยระบุว่าให้ทบปลายทั้งสองข้างของเส้นคอสมิกที่โผล่พ้นรูหนอนทำให้บรรจบเข้าด้วยกันเป็นวงกลมโดยจะทำให้รูหนอนไม่พังทลายอย่างง่ายดายการที่เส้นคอสมิกกลายเป็นวงกลมทำให้มันบิดตัวไปมาและสั่นอย่างรุนแรงขึ้นเรื่อยๆจนสร้างความปั่นป่วนให้กับปริภูมิและเวลาโดยรอบซึ่งหากการสั่นเพิ่มขึ้นไปถึงระดับเหมาะสมแล้วพลังงานที่อยู่ในบริเวณนั้นก็จะกลายเป็นลบโดยในทางฟิสิกส์พลังงานนี้จะให้ผลแบบเดียวกับมวลที่เป็นลบซึ่งจะทำให้รูหนอนเสถียรขึ้นได้การที่หารูหนอนนั้นก็ว่ายากแล้วเพียงแต่ตอนนี้บรรดานักวิทยาศาสตร์ต้องเริ่มค้นหาเส้นคอสมิกเพราะการที่จะหาเส้นคอสมิกนั้นมันไม่ง่ายเหมือนที่เราไปซื้อเส้นมาม่าอะไรที่ไม่ดีเพื่อนก็ไม่ต้องจำนะครับสำหรับทฤษฎีนี้ก็มีเพียงเท่านี้นะครับเพื่อนๆมีความคิดเห็นยังไงก็คอมเมนต์ใต้ล่างคลิปได้เลยนะครับและก็อย่าลืมกดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับ อี พี นี้มีเพียงเท่านี้นะครับ อี พี หน้าเจอกันใหม่นะครับสวัสดีครับ